หาของกินอีกแล้ว อันนี้กีวีนะกับมะม่วง มาดูกัน ผิวเกลี้ยงอยู่นะ อืม นะ คลิปดูเพลิน ขอให้ออกเปรี้ยวหน่อยเถอะ อยากกินเปรี้ยว กีวีทอง กีวีสีทอง ก็ว่าไป ไปดาไม่ค่อยรู้จักหรอก กินไปอย่างนั้นแหละ กินไปอย่างนั้นแหละ วันนี้ซื้อมาสองลูกพอ อย่ากินเยอะ เราควรจะกินผลไม้ไทยๆ มังคุดมะม่วง แต่ปีนี้ทุเรียน โอ้ย ราคาโหดเกิน หายากเลย อืม มันต้องกินลูกใหญ่ลูกสวยลูกงามเนาะ ลูกไม่ใหญ่มันก็ไม่ค่อยจะอร่อย อืม บอกแล้วเดี๋ยวปาริดาหั่นเด้อ อืม เริ่มหั่นมะม่วงก่อน อืม เอาพอประมาณเนาะ พอประมาณ หั่นเต๋านะวันเนี้ย หั่นเต๋า อันนี้อาจจะออกออกสุกสักหน่อย อ้าว ก็ไม่เป็นไร บางทีเราก็ไม่อยากกินเปรี้ยวจัดๆหรอก นะ นะ หั่นเต๋านะวันเนี้ย โอเค กีวีก็จะหั่นเต๋า เอาชิ้นเบ้งๆไปเลยเนาะอืม ชิ้นเบ้งๆไปเลย โอ้สีซีด ไม่ค่อยชอบมาชอบเขียวๆมากกว่านะ กินไปเถอะ ชิมดูที่หวานหรือเปล่า อืม สีซีดๆเนี่ยอร่อยแฮะ หวานอมเปรี้ยว อมเปรี้ยวเยอะอยู่อืม พอดีเลยที่เราจะกินกับพริกเกลือน่ะอุ้ย พริกเกลือน้ำตาลผงชูรสพี่น้อง อืม จะได้แซ่บๆ กินอยู่อย่างไทยกินตลอดเวลานี่แมนบอพี่น้อง กินอยู่อย่างไทยเห็นไหนเอาไว้ใส่เอาไว้ใส่เอาไว้ใส่ดอกไม้เออนี่ เนาะ มันต้องมี การกินความสุขทางตาทางใจโอเค กินเลย กำลังดี ไม่เปรี้ยวไม่หวานเกินไป อืม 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 ไทยสไตล์ กินทั้งวี่ทั้งวัน <laughs> ช่องนี้เป็นคลิปดูเพลินเด้อ ดูแบบไม่ไม่มีสาระ สมองจะได้ว่างเปล่า อืม อืม ค้นหากินกีวีก่อน แพงอยู่จักหน่อย อืม ไทยที่ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชม หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจเบาสมอง นะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.